สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพื่อนเตยเสด็จสปูสุขคนครับผม กลับมาแล้วพี่น้องกลับมาแล้วคือเก่าเช่นเคยครับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับผมช่องผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง มารายงานให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากกลับมาจากเชียงใหม่ไปเที่ยวเชียงใหม่3 มื้อครับ สวัสดีครับประมาประลม เป็นจังไดแน่แล้วบ่ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย ไปเที่ยวเชียงใหม่หัวตะมา
กำลัง
เอาเบาหวานมาฝาก
ขอบคุณครับ กำลังไอ้ สิเฮ็ดไอ้บ่ให้น้ำลงไอ้นี่เขา
โอ้
ทำประตูให้ใหม่ด้วย อันนี้นอกประเด็นเนี่ย
อ๋ออันนี้นอกประเด็น
อันนี้บ่มีราคานี่นะ
ครับ
แต่กัน
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
อันนี้ประเด็นไหนเนี่ยก็ น้ำมันลงยังไง น้ำมันไหลลงมานี่ดิ
น้ำบ่คือเขาสิเปลี่ยนล้อใหม่นี่คือ บ่ให้ดินมันไหลลงนี่ก็สิก่ออิฐ
โอ้มันสิมาถมไอ้
บังไว้เลย
ร่างเฮานี่แม่นบ่
แม่น
มันสิมาถมร่างเฮาเฮาป้องกันการเผาสนิมการถมการเลื่อนยากเนี่ยจังซี่แม่นบ่
ป้องกัน การเลื่อนยาก ล้อมันสิตาย
อืม
คืออย่างนี้แหละถอดออกนี่แล้ว
ครับ
ซื้อใหม่มาแล้วดิ
เปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนล้อแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
คือเขาจะทำเฮ็ดร่องให้แล้ว
อืม
อยู่ในผมมีดินมาเข้าเลย
อืม
เขามันก็เดินยาก แล้วฝนตกมากมันก็ลำบาก
นี่ อันนี้ล้อไถเขาว่าปรับดินให้
ครับด้านในแม่นบ่
ที่ เฮ็ดไอ้ ห้องน้ำ ก็เลย
อ๋อ
มาเฮ็ดตัวนี้
มาเฮ็ดตัวนี้ก่อนฆ่าเวลาเนาะ
ก่อนอันนี้นอกประเด็น
ครับ
ไอเดียของสร้างซื่อ
อืมนี่ครับพี่น้องมันเป็น
คันไอ้
ไอ้คล้ายๆกับเป็นจังไดล่ะเป็นแอ่งเป็นร่องเนาะ อันฝนตกน้ำมันก็สิไหลลงนี่มันก็สิพาดินลงมาถม
น้ำมันไหลมานี่เอาดินมาใส่นี่
ร่างไอ้ร่างของประตูเหล็กเฮา ก็เลยว่าสิ
รอ
พ่อสร้างว่าสิกั้นเอาก้อนอิฐจักก้อนหนึงเนาะพ่อเนาะ
ก้อนดินก้อนหินก้อนหนึ่ง
อ๋อก้อนหนึงกันไว้บ่ให้ดินพังทลายลงมา
แม่น
มันสิมาถมนี่แหละถมร่างไอ้ของประตูเหล็กเฮา
อันนี้นอกประเด็น
ครับ
ถ้าคิดเห็นเอาเมาหนึ่ง
เป็นความรอบคอบของสร้างเนาะข้อนี้เนาะ
เขากับการใส่งานมันก็ง่ายเนาะปิดเปิดมันก็ลื่นมันก็ง่าย
ครับ อืม
ผู้อยู่หวะ
เออ
ครับ
ขันมันสร้างว่าจ้างก็แล้วแต่เธอก็สิว่าล่ะ
<laughs> แล้วแต่ลูกดอกติ
อันนี้สร้างพอ
ครับ บัดนี้จะไปเบิ่งทางในเป็นจังไดแน่แล้วบ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ
ไปพอพาไป
ไปพรีเซนเตอร์
ไปที่ซื้อตัดถึงแล้ว
ไป ห้องน้ำก่อนเรียบร้อยแล้ว
ไปบัด
แต่พี่ไอ้ดึงมาดื้อว่ะ
จะเข้า อันไหน
มันขี่ไซเรนคือเรา
สุขภัณฑ์ มาแล้ว
นี่มันยังไง ง่ายไปนี่นะ
มันขี่อยู่
มันขี่อยู่พื้นนี่คือแก่ตัวนั้นบ่ได้ขี่บนนี่
โอ้อันเว้าถึงนี่เว้าถึงกับแก่สิ กับแก่มากวนมาขี่ใส่ซะนะ โอ้อันนี้ กันห้องเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์อยู่อหย่างต่างๆก็ซื้อมาแล้ว นี่เหลือปิดช่องนี่ครับ
เอาออกเอาออกนี่บาดนี้ หน้าห้องน้ำ
หน้าต่างใหญ่มาแล้ว
ประตู หน้าต่างย้ายไปแล้วเอาประตู
แล้วอันนี้ดิอันนี้ปิด
บ่ปิดเพราะว่าอันนี้มันเป็นหม่อง เขาก็จะ ซักผ้าซื่อ
อ๋อก็เปิดไว้จังซี่เลยมาป่ะ
ลงเลย
อ๋อ
ประตูตัวนี้ก็เอาออกแล้ว ไม่ปิดนะฮะ ทำแล้ว
ขยับแล้ว
ขยับเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่สิทาสีให้
ให้มันสวยงามเนาะ
ให้มันสวยงามเย็นตา ห้องน้ำพร้อมใช้
ห้องน้ำปิดแล้วพี่น้องอันที่ว่า
ปิดแล้วเรียบร้อย ข้างนอกนอกในปิดหมด
นี่เขาว่าพี่น้องเจาะเองปิดเองนักเลงพอ
นักเลงพอนักเลงพอหรอก
เจาะเองปิดเอง
เจาะเองปิดเอง
นักเลงพอ
นักเลงพอแล้วก็บ่บ่นพร้อม จมก็บ่จมใหญ่ใหญ่สิตายไปนะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วปูนหนากันว่ะ
บ่ได้ฝาที่แรกว่าจะให้เด็กน้อยจ่ายเด็กน้อยมาทุบเองบาดเนี่ย
ทุบเองแล้ว
แล้ว
โอ้
คนละเล็กกับจ้างอยู่นะ
ย แน่นอนว่ะ เอาไปมาบนหม่อมเจ้าของคือเก่าเนาะเปล่าเนาะ
บ่บ่มเจ้าของคือกัน
เฮ็ดเองแล้วก็แล้วดอก โอ้อันนี้ขุดไปแล้วตินี่โบกซ่วมนี่
ขุดหมู่บ้าน
โอ
แกตาย้ ครับพญานม
สแตนบายเรียบร้อยแล้วจักโบก
เป็นบายแล้ว
ลงไปจักโบกพอ
ห้า
หาเล่นบ่
เอาหาพ้น
1 2 3 4 5 5 โบกที่ 5พ้น
หาพ้น เพราะว่าระดับมันก็สิอยู่ดีพอดี
ครับ
เครื่องเดียวเพราะ มันจะอยู่ก้อนนี้ก้อนนี้
ครับขุดลงไปมันเป็นดินยังบ่เป็นดินทรายจังซี่บ่
โอ้ยแกนปังปังเลย
<laughs> มันสิซึมให้บ่ล่ะบาดนี้
ฮะ
มันสิซึมบ่ล่ะ
ซึม เพราะว่าเขาเอาซุมนี้ลงเอาบ่ได้เอาดินลงโดยตรง เดี๋ยวจักหน่อยก็ เทประตูแล้วก็สิเอา ขวดซุมนั้นน่ะมันทุบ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 
ตกลง
อ้อม
สรุปแล้วเจ้าห้อง ห้องน้ำ
สามพุ่นน่ะ
สามมันบ่
หวยเปลี่ยนสีเป็นขี้กระป๋อมเนาะว่าก็พอสอง ห้อง มาเมื่อนั้นมื้อสิลงกรุงเทพ พอใส่บ่ล่ะเอาเพิ่มอีกของนึงนั่น จังซั่นเหรอว่าซั่น
นี่แหละเอาเพื่อความสะดวกสบายพ่อ
เพื่อความสะดวกสบายก็เลยว่า
ดีแล้วดีแล้ว
บัดนี้บาดนี้ ว่าสามห้องเออขาดถ้าสามห้อง
รวมทั้งในเป็น4เนาะ
รวมตรงไหนเป็นสี่
อืม
คือสิต่อ หลังคาที่จดกันเลย
อืม
เฮ็ดแบบ เดินได้สบายไม่ต้องกันไม่ต้องมีแดดเลย
ครับ อืม
ลงไปทางหุ่นให้มัน
อันนี้3ห้องเขาสิเอามาลงนี่หมดเลยบ่หรือว่าลงนั่นนำ
อันนี้อันนั้นมันเป็นท่อน้ำถิ่มปะ
จริงซื่อบ่
เบิ่งแล้ว แต่ว่าถ้าเฮาดัดแปลง อีกทีนึงมันก็บ่ใช่ปัญหาหรอก
ครับ
ท่อน้ำทิ้งเขา ใส่ท่อ
แต่ว่าผมแนะนำว่าควรสิเอา
ลอยไปพุ่นเลย
ท่อน้ำทิ้งแม่นท่อน้ำทิ้งแยกกับส้วมซะเพราะว่ามันบ่ซั้นมันสิเต็มไว
บ่ใส่กัน
ครับอย่าเอาใส่กันเถาะ
มันเฮาอาบน้ำกันมันไหลพุ่นเลย
ครับแม่นครับ
คือขันสิเฮ็ดทางลงทางนี้ ค่าเกิด ดินมันสุดมัน งวยใส่เขาก็เจ้ามันสิลำบาก
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปทางดินมันเสมอกันแล้วนี่ ไปลงให้หน้ากัน
อืม
ก็อุ่นใจสบาย
ครับ
บอกอีดูแล้ว เฮ็ดให้น้ำไหลไปทางพุ่น
ครับนี่ท่อน้ำทิ้งแยกกันกับส้วม
แยกไม่ได้ลงที่เดียวกัน
ไอ้เรารถไถไปเว้าเพิ่นไปบ่นี่
ไปเว้าแล้วแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปหน้าบ่ทันได้เข้ามาเพิ่นจะ
แต่ว่าคิดว่าภายในมื้อนี้เห็นบ่
มาอยู่โอ้บ่มามื้อนี้ไป ขี่รถไปหาหม่องใหม่แล้ว
อืม
ไปหามาให้ได้
บ่มามื้อนี้เว้าเจ้าอื่นเลยเห็นบ่
ถ้าไม่มา ตอนแรกไอ้กุ้งว่า ไอ้ เพิ่น มีรถไถให้อยู่ว่าแต่มีผู้ขับเป็นบ่โอ้ย ว่าแต่เพิ่นอนุญาตว่าแต่เอาเพิ่นเอาแก่มาว่าซั่นดอก
<laughs> จัดการเองก็ได้เนาะ
พ่อเฮ็ดได้หมดเลยดอก
กองดินสองกองนี่พี่น้องข้าวเดียว เอาไปเอามาเดี๋ยวผมเบิ่งแล้วรถไถบ่มาหลายย่านผมมาสะเองอยู่นี่ <laughs>
โอ้บ่ถามว่าเอวไว้ตายหมู่บ้านนี่
แอวบ่ไหวนะ
กับไปล้มนี่โอ้
อืม
พ่ออยู่ทางเทิงเดี๋ยวผมลงเอง เมียคักหลาย
<laughs> โอ้แสดงว่าเมื่อวานออกกำลังกายตัวนี้ <laughs>
เมียกินปากเผาเนาะ เผาเลยล่ะ
อืม
พ่อไปหาหมอได้เพิ่นว่าโอ้ คำนี้บ่ไปหรอกพ่อบ่เคยไปหาหมอจักเที่ยว่าซั่นดอก
อืม
เนี่ยสวดทุกมื้อเดี๋ยวไปทุบน้ำหันมาสิ
อ๋อคาดว่า มื้อ อื่นก็น่าสิได้เริ่มก่อนบ่ ก่อบ่คันได้
คันเพิ่น
ปรับไปหยังแล้ว เท
ปรับดินให้มื้อนี้
เทลิ้นหยังบ่เท
คือ เอาปูนมาเท ขึ้นมาเลย
อ๋อครับ
เราจะวางท่อระดับท่อแล้วปูนมาเทเลย
ปรับระดับ อืมนี่
เทปูนเสร็จ
อัปเดต
ก็จะมุงหลังคาก่อน
ครับขึ้นโครงก่อนบ่
ขึ้นโค้งก่อนไอ้บัดยามกว่าอีกก็อย่าให้ตากแดดแข็งเลยแม่เนาะเพิ่นว่า
ขึ้นโครงก่อนเนาะ <laughs>
สร้างบ่แพงเนาะสร้างหาเนาะ อย่าให้ตากแดดคักหลายว่า
บ่แม่นสร้างจ้างเนาะสร้างหา อืม เออพี่น้องเด้อเว้าสู่ฟังเด้องานนี่
เราคือฟัง
งานอัน ต่อเติมไอ้ ห้องพักแดนเซอร์ข้างสนามกีฬากลางนี่บ่แม่นงานจ้างนี่พี่น้องงานหาเด้
คันส่งเว้าดูคันส่งเว้าดูหลายก็ เฮ็ดไปโลดพ่อของลูกดอก
<laughs> นี่เห็นบ่
มันเป่าบ่ได้เด้
<laughs> เขาก็เลยปากบ่ได้ติบัดนี้
มัน ปากบ่ได้ไอบ่ดังนี่ว่า
<laughs> เอาเอ้ยดอก
งานหาเจ
ซอยซอยกันไปบ่เป็นหยัง
ขมปานใดก็ต้องได้กิน
นี่พี่น้องเปลี่ยนล้อใหม่แล้วเปลี่ยนล้อใหม่แล่นลึดแล่นลึดเลยบัดนี้เปิดง่ายแค่บัดนี้
ขมปานใดก็บ่ได้ก็ได้กินเนี่ย
วัดอมคมขืน
ปานใดก็สิได้กินมันหวานจะคือคำจะคำนำเขาว่าซั่นน่ะ
<laughs>
เห็นไหมมันสิได้กินดอก
เออเดี๋ยวก็ได้กินดอกนั่นแน่ว่าเว้าคือผมเลย <laughs> เอ
ไปย่ำเด้อเจ้
เว้ย
อ
ไอ้คนบ่คือกันบ่ได้มาหากันดูเด้อบ่ถือกัน เด้อธรรมดา
ว่าสิเว้าสู่ฟัง เห็ดละโงกหลายหลายอยู่
งาน
อีกแล
นี่ล่ะ
้ว
มีแต่ดอกงามๆมีแต่ดอกใหญ่ๆ
ไอ้ที่ว่า จะโทรบอก
อีกแล้ว
ว่าจะโทรบอกว่า อันบอกอันจานโอซื้อเห็นลงออกมาคือบ่จะได้ปุ๊บมา
ผมว่าสิบอกอยู่เด้
ผมก็ซื้อมาเพราะกินซื่อๆ
บ่
แต่ว่ามันหลาย หมายถึงว่าไปเก็บเองไหม
คันเฮาไปซื้อปั๊บเนี่ยหนึ่งเลยหนึ่งแล้วหัดสะดงมาติกเรียบร้อย จบ ที่ว่าน้ำมันอยู่ในหัน เฮาสิมาให้กินบ่ต้องเอาถิ่ม่
บ เงินหยังนี่
เล่นไป
ผู้เมียนั่งขายผู้ผัวขึ้นไปเก็บเก็บลงมาขายเก็บลงมาขายนี่แหม
โอ้มันหลายเลยล่ะ
เก็บอยู่หม้องขายนี่แหมขายอยู่หม้องเก็บนี่แหมอยู่ตีนภูนี่แหม
เออ
ก็ธรรมดา
บ่เลี้ยงอยู่
ข้างทางแหมบ้า
บ่เลี้ยงอยู่พุ่นบ่ต้องถามกับอยู่สกลน่ะ
แน่นอนเลย ป้าคือได้เฮ็ดหลายเดี๋ยวไปเก็บเองสิบ่แฟนไปเก็บจ้าว่าซั่นแฟนไปเก็บค่ะว่าซั่น เมียนั่งขายอยู่ข้างล่างนั่งล่างขายฮะ
โลจักบาท โลเท่าไหร่
มันเป็นจานไหม
จานเท่าไหร่
จานละ50 บาท
ขายเป็นจานกับเขา
เห็ด ส่วนใหญ่ที่มีแต่เห็ดละโงกกับเห็ดตะไคร้
แม่น
สองอย่างเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวโอ้ดอกบักงามมา
ทางนั้นเขาเจ้าบ่เก็บดอกเห็ดอันปลาเห็ดอัน
อันเห็ดซุมเฮาเก็บบ่
คือเฮาบ่คือเฮาเก็บไปแกงเขาเจ้าบ่เอา
เขาบ่เอาเขายางขาม
หาบ่เนาะ
แต่ว่าเขาย่างขามเขาบ่เอา
บ่อึดเนาะ บ่อึดเนาะ
ไปถามเขาเจ้าว่า ไปเก็บแต่ยามใดว่าหัวแต่ไปเก็บมาว่าซั่นไปที่หลังเขาแต่บัดนั้นก็ยังได้หลายอยู่แหม
ว่าอยู่
คือซุมนี้เขาเก็บ
โอ้ยผมหอบอัน กระต้าที่พ่อเอาไปนั่นผมเหลียวเห็นเขาเจ้าออกมาเต็มทุกคน
เก็บสดๆแล้วเขามาขายสดๆบ่ได้ว่าโอ้ยกูเอาไปล้างก่อนจะเอาไปขายบ่แม่น
โอ้ แม่นขายตอนนั้น โอ้ยโพดแต่ผมอยากโอ้ยอยากส่วนไป
หมองมันคักเนาะ
คักอีหลี
มองคุณ บ่ต้องห่วงกันยังว่าบ่ได้ย่างไกล
เก็บอยู่หม่องขายขายอยู่หม่องเก็บเนี่ยเก็บแล้วก็ลงมาขายนี่แหมโอ้ยเงินไหลอยู่ข้างทางแหม
จะไปอยู่ได้เดี๋ยวนี้
โพดแล้วว่ะ เอาพี่น้อง
ไว้ ว่าแต่ไปทางหางดง
คิดฮอดบ้าน
ทางว่าอิ่ม200
มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอัปเดตครับผมนี่ละกลับมาแล้วกลับมาแล้วพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามเด้อบัดนี้เด้อ เอาเดี๋ยวได้สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง โอเคครับขอบคุณครับผม
ไป